มางมหอยครับ กำลังมางมหอย กำลังเปลี่ยนสูตร เขาว่าหอยหลายหลายอยู่นี่ ได้พูดละ20-30 โล
สวัสดีนะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Kristina Go นะคะเนาะ มื้อนี้สิพามางมหอยนี่ล่ะหัวหน้าทีมงานเฒ่าแก่หอย <laughs> เรียกว่า ไปเด้อค่ะเด้อได้ล่ะอุปกรณ์มีอย่างแน่ นี่อ่ะเส้นด้วยเนี่ย เส้นหอยเส้นแห
นี่ใส่ของนี่ ฮะ เออขึ้นไปพุ่นก้อนล้วนพุ่นละลงไปพุ่นอ่ะ
ไปน้ำไปค่ะน้ำไป ทีมงานหาหอยนะจ๊ะเนาะโอ้ย ปากกระแดงแดง พนักงานหาหอย ลูกจ้าง
มีผู้ชายคนเดียวเดี๋ยวจับอีกเลย
ลูกจ้างลูกจาก
เจ้าหอยอ่ะ
อะไร
หอยอะไรหอยอะไร
เจ้าน้อยบักหอยเอ้ยเจ้าน้อยใหญ่
ไหน
หาอยู่หากิน
เออ
คุณอุ้ยน้อยบักหอยจิบ
เอา
อะไรครับ
บอกพี่น้องนะ
มางมบัก
พี่น้องคนกำลังรับชมเนาะ
งมหอยเด้อค่ะ อะไรหังอะไรหอย
หาอยู่หากินแบบคนอีสานบ้านเฮานี่ละเอา บอกพี่น้องนะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอาไปต้มไปอ้อม ไปแกง ต้มกับตำบักหุ่งเนาะ
คล้องน้ำอาลาดอาลาดไปหลด
หาอยู่หากินกินเด้อบริสุทธิ์แบบ
เป็นยังคือปากแดงแท้
โอ้ยจะต้องปากแดงออกบ้านบ่ได้
ขาดลูกจากบ่ได้หรอก
กูขาดลูกจากบ่ได้
ต้องไปน้ำกัน
เลิกบ่ย้ายเลิกบ่
ก็ซ้ำนี่ล่ะมึง
นี่ล่ะอรัญญาเอ้ยพุ่นน่ะไม่ใช่ทำมาลอยคออยู่พุ่น ลงปุ๊บอรัญญาก็เบิ่งปั๊บคอมเมนต์ปั๊บนั่นนะ
อันยาเบิ่งไป
เบิ่งจังได๋บ่มีเน็ตน่ะท่านได้ลงต้องมีเน็ตก่อน กลับไปลงเน็ตพุ่นแล้ว
เอาละ
ไปใช่ได้ค่ะ
ถ่ายวิดีโอไว้ อรัญญาเอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะมาหาหอยนี่ อายุหากินบ่ได้ซื้อ
จะไปไว้หนี
บ่ได้ไปไว้เด้มันพากูไปแม่น้ำไหม
ความนั่นตุ๊กไปไปเบิดหรอกเว้ย ดึงเอา
เลิกบ่ยาย ที่เอาก็ดีแท้แม่น้ำมันยังน่ะก็เอิ้น
แม่น้ำคลอง
คลองสำโรง
บึงสำโรง
คลองบึงสำโรง
จังหวัดอีหยัง
จังหวัดอันนครราชสีมา
บ้านนี้มันติดต่อกับชัยภูมิ
โอ้
เขตติดต่อกัน กับ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลงมาบัด
แรงไทยอีก
เมื่อหน่วยหอยได้
โอ้หน่วยใหญ่คักอีหลีพี่น้องเอ้ย อันชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย นางเอกช่องเด้อพี่น้องเด้อ
นางเอกหาอยู่หากิน
เนาะ
นางเอกซื้อแม่ทำ
น้ำไหลเอาเก้าที่นั่น
โกงซื้อ
บ่ซ้ำเก้าละแดง
โกงซื้อนางแดงคือมึงเงินอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะบ่ายแห้ง
คอยลูกไป
คอยลูกเอา
ไปไปทีมงาน
หอยดิ
งมหอยงมหอยผู้ใดอยากหาหอยก็มาหา เอาสำเร็จแล้วจ้ะเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะเนาะสวัสดีค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะจ๊ะเนาะบ๊ายบาย
สิลงงุ้มคือกัน
เอาสดๆแน่พี่น้องวิว